สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Egypt Book นั่นเองนะ วันนี้นะคะอาซ้อจะไป bet ที่ สิบ บาทนะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนค่ะ เรามาเลือกตัวเลือก เอ้ย ตัวเลือกโบนัสกันนะคะ อาซ้อก็จะเลือกตัวดีตัวเดิมของเรานะคะ ก็คือตัวเลือกลี้ลับนั่นเองนะคะ ให้มันหมุนอัตโนมัติเนาะ ว่าเราจะได้หมุนฟรีกี่รอบนะคะ ได้ ตัวคูณเท่าไหร่นะคะ รอบแรกนะคะ ก็มาเลยนะคะ ได้หมุนไปทั้งหมด ห้า รอบนะ ตัวคูณคูณห้าค่ะทุกคน มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าหมุนน้อยขนาดนี้น่าจะได้ได้ทุนคืนหรือเปล่านะ มา สามสิบ มาอีกไหม ถ้าได้ทุนคืนนะ ถือว่าโอ้โห เปิดมาได้สวยเลยนะ เสกแล้วค่ะ ได้มา สี่สิบสอง บาท มาอีก สิบสอง บาทนะฮะ มาค่ะ เหลือรอบสุดท้าย เราได้หมุนไปทั้งหมด ห้า รอบนะทุกคน รอบนี้นะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา เก้าสิบสี่ เท่านั้นเองนะ ถือว่าเป็นการแบบว่าเริ่มต้นอยู่นะ เออ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะ รอบนี้นะคะ เราจะไป bet มากกว่าเดิมนะคะ bet ยี่สิบ ซื้อ future ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะจ๊ะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ หมุนฟรีกี่รอบนะคะ ตัวเลือก เอ้ย หมุนฟรีกี่รอบนะ แล้วก็ตัวคูณเท่าไหร่เนาะ เราเลือกลี้ลับเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ได้หมุนสิบรอบค่ะ ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณ คูณสิบมา โอ้โห ได้คูณห้านะคะ ไม่เป็นไรนะ ไปกันเลยค่ะ เหลือเก้ารอบนะคะ ได้มาแปดสิบค่ะ จะได้ทุนคืนไหมนะคะ รอบนี้ เหลือหมุนอีกแปดรอบ เหลืออีกเจ็ดรอบนะคะ วายมาได้ไปสองร้อยสามสิบสี่ มาอีกเจ็ดสิบค่ะ เหลือหมุนอีกหกรอบนะทุกคน ได้ไหม เหลืออีกสี่รอบค่ะ ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบ เหลืออีกสามรอบ อีกสองรอบค่ะ เสกแล้วนะ ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวคูณเริ่มตอนนี้นะคะ ตัวคูณเริ่มเป็นคูณสิบแล้วนะ ได้มาอีกหกร้อยสิบ วายมาค่ะทุกคนรอบนี้แตกไปสองร้อยเก้าไม่ใช่สองร้อย สองพันทุกคน แตกรัวๆเลยนะคะ รอบนี้เสกไม่หยุดเลยนะ โอ้โหปังมากแม่จะหมื่นแล้วค่ะ เหลืออีกสองรอบสุดท้ายนะคะ ตัวคูณตอนนี้ก็คูณสิบสี่นะ รอบนี้นะคะ โอ้โห แตกสวยแตกดี ตอนนี้นะคะ เราได้เป็นเงินรางวัลระดับเมกะนะทุกคน แล้วก็เป็นระดับซุปเปอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวรอมาลุ้นนะคะว่า เราจะถึงหมื่นไหมนะคะ เหลืออีกสองรอบ ได้มาอีกแปดสิบสี่ค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ โอ้โห เสียดายนะคะ ขาดอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะได้เกือบหมื่นแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ ได้หมุนฟรีทั้งหมดสิบรอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสาม นั่นเองนะ ไปกันต่อค่ะ รอบนี้นะคะ ก็จะเบ็ดเยอะกว่าเดิมนะทุกคน รอบนี้นะคะ เราจะไปเบ็ดที่ สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะ มาลุ้นกันนะคะว่า จะได้หมุนฟรีกี่รอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณเท่าไหร่เนาะ มาค่ะ ได้หมุนไปห้ารอบนะ ตัวคูณ คูณหนึ่ง จะรอดไหมรอบนี้นะคะ ได้หมุนน้อยมาก ได้หมุนแค่ ห้ารอบเท่านั้นเองนะคะ แล้วตัวคูณคูณแค่หนึ่งนะทุกคน แล้วเราลงทุนไปตั้ง สองพันห้าร้อย บาทอะ ได้มา สามสิบหก ค่ะ เหลืออีกหนึ่งรอบนะคะ ได้มาอีก เก้าสิบหก มาอีก หกสิบ ค่ะ มาอีก สามสิบหก ค่ะ ได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทนั่นเองนะคะ โอ้โห รอบนี้นะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เราอุตส่าห์ลงทุนไปเยอะนะคะ แต่ว่าได้หมุนห้ารอบนะ ได้เงินรางวัลรวมมาแค่ สองร้อยห้าสิบสอง บาท เท่านั้นเองนะ ไปต่อไม่หยุดค่ะ รอบนี้นะคะ เบ็ดที่ ยี่สิบ เบ็ดที่ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็เลือกตัวเลือกโบนัสนะคะ เป็นตัวเลือกลี้ลับเหมือนเดิมนะ ลุ้นกันนะคะว่าจะได้หมุนกี่รอบ ได้หมุนไปทั้งหมด สิบสอง รอบนะคะ แล้วก็ได้ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณ สิบ นั่นเองนะ เหลืออีกสิบรอบค่ะ ได้มาสามสิบนะฮะ มาอีกสามร้อยห้าสิบสอง ไปกันต่อค่ะ เหลืออีกเก้ารอบนะคะ ตัวคูณตอนนี้ของเรานะคะ คูณสิบสองนะ รอบนี้นะคะ จะได้ทุนคืนหรือเปล่านะทุกคน เหลืออีกห้ารอบค่ะ อีกสี่รอบเสกแล้วนะคะ ได้ไหม ได้มาเก้าสิบหกค่ะ เหลืออีกสามรอบค่ะ ตัวคูณตอนนี้นะคะ คูณสิบสามนะ ได้มาห้าสิบสอง ได้มาอีกสองร้อยแปดสิบค่ะ มาอีกหกสิบ ไหลยาวๆเลยนะคะ รอบนี้เนาะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะทุกคน จะได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ ขาดอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ รอบนี้นะ ได้เงินรางวัลก้อนโตได้มาห้าร้อยห้าสิบสองนะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห เสียดายนะคะ ขาดอีกนิดเดียวนะคะ เราก็จะได้ทุนคืนแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ ได้มา หนึ่งพันสามสิบบาทนะ ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ สำหรับรอบที่แบบแตก เจ็ดพัน นะ เออ ก็วันนี้นะคะ ซอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ